สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel สำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ ขอบอกก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นหนังสั้น หนังสั้นก็แปลว่าคลิปสปอยจะสั้นตามไปด้วย ฉะนั้นก็อย่าบ่นว่ามันสั้นแล้วกันนะครับ เนื่องจากมีคนขอหนังเรื่องนี้มาให้ผมสปอยหลายต่อหลายคนด้วยกัน ต้านทานไม่ไหวก็เลยต้องจัดให้ซะหน่อย กับภาพยนตร์เรื่อง Noodle ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับสาวหัวทองนางหนึ่ง เดินก้มหน้าก้มตาบีบไม้บีบมืออยู่บนถนน ดูไปดูมาก็ดูเหมือนว่าชีวิตของเธอกำลังประสบปัญหา หน้าตาดูเศร้าสร้อยหงอยเหงาแววตาเลื่อนลอยเหมือนคนมีอะไรอยู่ในใจ เธอเดินมาเจอต้นไม้ที่แห้งตายก็ยิ้มให้กับต้นไม้ นึกในใจชีวิตกูก็กำลังจะแห้งตายเหมือนกัน ก่อนจะแห้งตายก็ขอไปหาอะไรแดกซะหน่อย เธอก็เลยเดินมาซื้อนมที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต แต่ล้วงตังในกระเป๋าดูก็เจอแต่เศษเหรียญ นับไปนับมาไม่พอค่านมก็เลยเอาแต่ขนมก็ได้ ดูเหมือนว่าเรื่องที่เธอเครียดอยู่นั้นก็จะเป็นสุขภาพการเงินของเธอนั่นเอง กลับมาถึงที่อพาร์ตเมนต์เปิดประตูเข้ามาก็เจอกับหญิงแก่คนหนึ่ง หญิงแก่ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์อาศัยอยู่ที่ห้องข้างๆของเธอ และเธอก็จะคอยดูแลหญิงแก่คนนี้เวลาหลงหลงลืมลืมๆหลังจากดูแลหญิงแก่เสร็จเธอก็เปิดประตูกลับเข้ามาในห้อง เจ้าลูกหมาน้อยที่เธอเลี้ยงไว้ก็วิ่งเข้ามาต้อนรับเธอ ดูเหมือนว่าเจ้าหมาตัวนี้จะเป็นสิ่งที่คอยเยียวยาจิตใจในวันที่เธอนั้นอ่อนล้า หลังจากนั้นเธอก็มานั่งดูบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามา หญิงสาวท้อแท้กับชะตาชีวิตแล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย ได้แต่นั่งก้มหน้ารับชะตากรรมและก็กำลังร้องไห้ออกมา แต่แล้วแทนที่จะเป็นน้ำตาที่หยดออกมาบนหน้าของเธอ มันกลับกลายเป็นเส้นสปาเกตตี้สีขาวนวล เรียกว่าความสุขกำลังดีขนาดเชฟป้อมยังต้องยกนิ้วให้ แม่สาวคนนี้ก็งงแดกสิครับเส้นสปาเกตตี้มาจากไหน เธอเงยหน้าขึ้นไปมองดูบนฟ้านึกว่ามันตกลงมาจากหลังคา แต่ดูแล้วไม่มีทีท่านี่มันไหลออกมาจากลูกตากูนี่หว่า อยากกันนั้นเลยกำลังหิวหยิบแดกแม่งซะเลย เอาเข้าปากเคี้ยวไปสองทีก็ถึงกับร้องว่าเฮ้ย อร่อย หลังจากนั้นไอเดียบรรเจิดก็พุ่งพล่านเข้ามาในหัวของเธอทันที ไม่รอช้าเธอรีบบีบน้ำตาออกมาเป็นเส้นสปาเกตตี้ และนำไปให้หญิงแก่เพื่อนข้างห้องของเธอลองรับประทานดู หญิงแก่กินเข้าไปหนึ่งคำก็ถึงกับต้องร้องว่าเฮ้ย อร่อย นั่นทำให้เธอมั่นใจแล้วว่าเธอไม่ได้คิดไปเองคนเดียว คราวนี้เธอเลยใช้ประโยชน์จากเรื่องราวความเศร้าในชีวิต คั้นน้ำตาออกมาเป็นเส้นสปาเกตตี้จนเต็มลัง และนำมันไปเปิดร้านขายที่ตลาดนัด ผู้คนต่างพากันมาซื้อชิมและติดใจในเส้นสปาเกตตี้ของเธอ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจนเธอนั้นต้องแอบไป refill ร้องไห้อยู่หลายครั้ง เย็นนั้นเธอกลับมาถึงบ้านและยิ้มดีใจเมื่อได้เห็นเงินมากมาย ที่เธอหาได้จากการขายเส้นสปาเกตตี้ แต่เมื่อเธอมองไปที่หลังก็ดูเหมือนตอนนี้เส้นสปามันจะหมดซะแล้ว แต่ไม่ใช่ปัญหาแค่บีบน้ำตาเดี๋ยวเส้นสปาก็ออกมาเอง แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามเค้นน้ำตาเท่าไหร่มันก็ไม่ออก เพราะเรื่องเศร้าในชีวิตตอนนี้นั้นมันน้อยนิดเต็มที เธอลองวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทรมานตัวเอง ไปเปิดหนังเศร้าเรียกน้ำตาแต่มันก็ไม่ไหลสักที ลามไปยันโกศกระดูกของพ่อแม่ ปัดมันคว่ำตกลงพื้นแตกแต่ดูเหมือนจิตใจของเธอก็จะด้านชา และแล้วเธอก็หันไปเห็นเจ้าหมาน้อยที่คอยอยู่เป็นกำลังใจให้กับเธอ วันต่อมาเธอจึงตัดสินใจพามันเข้าไปในป่าลึกปลดสายจูงมันออกจากนั้นเธอก็รีบหนีกลับไปที่รถทันที คราวนี้มันได้ผลความผูกพันที่เธอมีกับเจ้าหมาน้อยตัวนี้ทำให้เธอสามารถผลิตเส้นสปาเกตตี้ออกมาได้เป็นจำนวนมาก และนำมันกลับไปขายที่ตลาดและผู้คนก็แห่กันมากินอีกครั้ง ความอร่อยเลื่องลือจนมีนายทุนติดต่อเธอเข้ามา และเสนอที่จะร่วมหุ้นกันทำร้านให้กับเธอ เธอดีใจที่ชีวิตของเธอก็ประสบความสำเร็จไปอีกขั้น และแล้วร้านของเธอก็เปิดให้บริการผู้คนก็พากันมาแดกเต็มร้าน นายทุนก็ยิ้มดีใจที่เห็นว่าอาหารขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ส่วนนางเอกของเราตอนนี้ก็รับหน้าที่อยู่ในครัว อุปกรณ์ทำอาหารมากมายนั้นไม่จำเป็นกับเธอเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่ทำให้เธอนั้นเสียน้ำตาและสามารถผลิตเส้นสปาเกตตี้ออกมาได้อย่างต่อเนื่องนั้นก็คือ รูปภาพของเจ้าหมาน้อยที่เธอต้องจำใจทิ้งมันไว้กลางป่าเพียงตัวเดียว ให้มันเผชิญชะตากรรมอันโหดร้ายไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไง และอีกรูปหนึ่งก็เป็นรูปของหญิงแก่เพื่อนรักข้างห้อง ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะจากไปแล้ว และเมื่อเธอนึกถึงเรื่องราวของทั้งคู่ น้ำตาเส้นสปาเกตตี้ก็จะไหลออกมาเป็นสาย และดูเหมือนว่าเธอก็ยังคงต้องทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังสั้นเรื่อง Noodle เรามาลองตีความความหมายของหนังเรื่องนี้กันดูสักหน่อย ถึงแม้ดูเผินๆเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้ อาจจะดูเหนือจินตนาการไปสักหน่อย แต่หากเปรียบเทียบกับชีวิตของใครหลาย ๆ คน ที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับการทำงานที่ตัวเองไม่ได้รัก และไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็เหมือนหญิงสาวคนนี้ที่จะต้องอาศัยความเศร้าความเสียใจ เพื่อให้ได้มาซึ่งเส้นสปาเกตตี้ และนำมันไปขายเป็นเงินเพื่อนำมาประทังชีวิต ชีวิตของคนเราบางครั้งก็ต้องยอมเจ็บปวด หรือยอมสูญเสียสิ่งของสำคัญบางอย่างในชีวิตไป เพื่อแลกกับอะไรบางอย่างที่จะได้กลับคืนมา แล้วพวกคุณล่ะครับกำลังใช้ชีวิตเหมือนหญิงสาวคนนี้อยู่หรือเปล่า ลองหยุดคิดและลองถามตัวเองดูดีๆสักครั้ง และถ้าชอบสปอยหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีเด้อ